ที่เขาใช้พลิกโฉมเชลซีเมื่อ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับตอนนี้
นะครับ แล้วก็พาเชลซีเป็นแชมป์ได้จากระบบ 3-4-2-1 ที่ไปไปมามีหลายต่อหลายทีมเนี่ยเอาไปเลียนแบบปรับใช้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นคนแรกๆด้วยซ้ำนะที่ใช้ระบบนี้ได้สำเร็จนะครับ
ผมอยู่ในเกม Roblox กันแบบ อะไรนะลืม สร้าง ตอน
แต่ว่า เกมรับของคอนเต้เนี่ยคือเกมรับ
มาเรียพีนหรือเปล่า
ด้านหน้านะครับคือ
โอเคนะมาเรียเพียนแหละ
เป็น
เอ็งปล่อยก่อน
ที่จะใช้
เอ็งปล่อยก็บอกให้ลงไง
7 ยืนนะครับแล้วก็เป็น unit ที่
โอเคงั้นผมลงน้ำตัวเองก็
ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็จะไปกันเป็นทีมครับลง
ลงน้ำก็ตายสิครับ
ไปข้างหน้าก็จะไปกันแบบเป็นทีมแล้วก็สามารถจะ
เอีย
ทดแทนตำแหน่งกันนะครับ ในการเล่นได้ค่อนข้างจะมีความหลากหลายนะ
โอ้ skill X
ครับ แล้วก็ สามารถหมุนเวียนผู้เล่นในจังหวะเกมรับได้ด้วย
skill X อันนี้ผมได้เล่นในคอมไร
การวิ่งนะครับที่วันนี้
มันโอ้มีหลาย skill แค่
อย่างน้อยๆเนี่ยเห็นได้ว่า
skill นี้
เอเวอร์ตันเนี่ย
โคตรเท่
แตกต่างเลยชัดเจนในเรื่องของตัวเลขสถิติก็คือการ sprint นักเตะสเปอร์นี่โห
เท่จังเนี่ย
sprint กันเป็นพัลวันเลยนะครับ แล้วก็ระยะกิโลเมตรนี่ ดีกว่า
ซึ่งในผลนี้ต้องใช้ดีๆอ่ะ
นัดสุดท้ายของนูโน่ซานโตเป็น 10 กิโลเมตรเลยซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าคอนเต้เองก็
ซึ่งในผลปีศาจคือมัน ตัวมันก็จะเกินไป
จะใช้ การ วิ่งไล่คู่แข่งนะครับ
สา กะชี
ตั้งแต่
นี่นายโดนเถอะ
กลางของประตูเลยนะครับเพื่อที่จะ
หัวตูดหมึกอ่ะ
ว่า
ไอหัวตูดหมึกไม่เลื่อนมันลดอ่ะ
การที่จะเปลี่ยน transition นะครับจากแบบรับเป็นรุกซึ่งคอนเต้เคย
เดี๋ยว ฉันเอาฟาด
สามารถทำได้ดีนะครับกลายเป็นการใช้
เฮ้ยนี่
การตำแหน่งแล้วตรงนี้เนี่ยทำได้ไม่ค่อยเห็นครับเห็นน้อยมากเลยเพราะอย่างแฮร์รี่เคนนี่ก็ มีโอกาสยิง สองครั้งติดบล็อกหมด แล้วก็ไม่เข้ากรอบเลยนะครับ ส่วนซนฮึงมินจากเกมที่แล้วก็ไม่มีโอกาสง้างยิงเลยแม้แต่ครั้งเดียว นั่นก็หมายความว่ามันก็ยังเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่ ต้องดูครับว่าจาก วันนั้นนะมาถึงวันนี้คอนเต้ที่จริงๆมีเวลาซ้อมกับ
อะไรเนี่ย เก็
ทีมชุดใหญ่ได้เต็มที่ไม่เท่าไหร่วันนี้เนี่ยจะสามารถทำให้สเปอร์นี่
บได้ปะ เก็บ
ดีขึ้นกว่าเกมที่แล้วได้
ไม่ได้แฮะโอเคงั้นไปดีกว่า
มากน้อยขนาดไหนนะครับ
ครับทีนี้ก็มองเกมรุก
เดี๋ยว skill ไหนผมลืม
ในการที่จะใช้ซนใช้ลูคัสแล้วก็ประสานงานให้กับแฮร์รี่เคนซึ่งก็ยังไปไม่ถึงจุดที่แฮร์รี่เคนเคยเป็นนะครับยังไงครับ
skill C skill C skill V
ก็ เป็นความท้าทายของคอนเต้อีกครั้งหนึ่ง
skill V เป็นการปล่อยหลุมดำโอเค
ทำให้กองหน้ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่
โอเค skill C เป็นการบิน
ความสำเร็จกับโรเมลูลูกากูใน
นี่ไงนี่ไงผมบิน
อินเตอร์มิลานก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าในช่วงก่อนที่คอนเต้มาฟอร์มของแฮร์รี่เคนใน
สากชีคีโนซึคากา
การลงเล่นกับสเปอร์ก็อยู่ในกรอบชัดเจนนะครับมันอาจจะสื่อถึงว่า
ผมดวงดีมากเลยผมดีใจมากผมได้ผลตะกน
บทบาทของเขาด้วยนะตรงนี้ก็
ชิโนซึคาซา
อยู่ที่ว่าคอนเต้จะ
วันพีซ
ดึงให้เคนกลับมาเล่น
แต่มันควบคุมแบบ
ในฟอร์มที่ดีนะครับวิธีการเล่นอาจจะต่างไปจาก
ควบคุมใช้นิ้วแหละ
ในยุคของมูรินโญ่หรือว่านูโน่ด้วยซ้ำไปแต่บทบาทของเคนก็อาจจะกลับมาเป็นศูนย์หน้าที่มีความชัดเจนกับการเป็นเบอร์
นิ้วควบคุมเลย โอเคลงเลย
9 มากขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นเกมที่อาจจะเป็นโอกาสเพราะถ้ามองถึงลีดก็ไม่ใช่ทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นมากนัก
หินเห็ดทองที่เจ็ดทอง
แล้วก็เป็นทีมที่ไม่ได้เล่นแบบตั้งรับด้วยนะครับ
จับน้ำลงไป
ก็อาจจะเป็นโอกาสที่สเปอร์จะมีประตูได้ในช่วงนี้ในยุคของคอนเต้เหมือนกัน
ครับนี่คือ เจ้าถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ
โอ้
มาดูที่ทีมเยือนกันบ้างครับลีดยูไนเต็ด
เมื่อกี้ทุกคนเห็น เลยแวบๆไหม
ทีมที่
เกมขึ้นมาเป็นเยอะมาก
มาช่วงของลีดก็ ขึ้นมาในเกมเกมรุกวิ่ง ไล่ดุดันตลอดทั้งเกมสู้ได้ ทุกทีม
อาซิมีเลย
แต่ปีนี้เมื่อดูในตารางคะแนนเนี่ยโอ้โห นิดเดียวจะร่วงหล่นลงมาอยู่ใน3ทีมล่างแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นกับลีด
เกมนี้ราคาเท่าไหร่กัน
ก็อาจจะคล้ายๆกับหลายๆทีมที่ขึ้นมาในฤดูกาลแรกแล้วคู่แข่งยังจับทางไม่ได้หรือแม้กระทั่งบางทีการฝึกสอนทีเดียวเองก็ยังไม่เพียงพอกับ
ไปดีกว่า เพื่อน
การที่นักเตะเนี่ยลงไปซึมซับนะครับ
ให้หน่อยสิเพื่อ
การเจอลีกไล่บี้
อ๋อโอเคผมรู้แล้ว
เรื่อง เบียซ่าทำยังไงแล้วมีจุด
ยังไงผลอะไรเนี่ย กินแรกมากโอเคไม่เอาไม่เอา
อ่อนตรงไหนที่จะสามารถเจาะไปได้ซึ่งตอนนี้คู่แข่งก็เริ่มจะพอรู้มากพอสมควรนะครับลีดเองก็ไม่ได้เปลี่ยนโฉมอะไรมากมายจากฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ยังมีเรื่องของอาการบาดเจ็บนักเตะตัวหลักนะครับที่เข้ามายุ่งเกี่ยวมากกว่าซีซั่นที่แล้วด้วยนะครับเป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็
นี่ผลอะไรอ่ะ อะไรเอาเก็บตัวอ๋อผลดาร์ก
เรื่องของ
เดี๋ยว
โอกาสการทำประตูซึ่งจริง
เดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนใจเย็น
ลีดยิงไม่ได้น้อยนะถ้าไปดู
มีผลเงามืดเลย
ทีมต่างๆที่เขามองว่าเป็นสถิติที่สามารถจะ
เฮ้ย
เรื่องของโอกาสจะได้ลุ้นประตูแบบแท้จริงแล้วเนี่ยก็ตก
สกิลวีปาสกิลวีไปสกิลวี
อันดับหนึ่ง มาแต่ละหนแล้ว
ไปไหนอะ
ลีดอยู่ในอันดับ
เดี๋ยวฮัลโหล
4ของลีกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า
นั่นไง
ตรงนี้นะครับ
ไหนอะ
ก็เป็นปัญหาของลีด
เจงขอถูกคนแล้ว
มาค่อนข้างจะต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะครับหลายๆนัดที่ควรจะเก็บแต้มเดียวเป็น3คะแนนได้มันก็ไม่เป็นแล้วก็เกมรับที่ค่อนข้างจะมีปัญหาคือนักเตะผลัดกันเจ็บด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ความผิดพลาดส่วนบุคคลก็ยังคงเกิดเยอะอยู่ด้วยก็จะมี
โอเคไป ฮัน พี่กดอีกทีนึง
เหมือนเป็นซีซั่นที่ยากกว่าฤดูกาลที่แล้วเยอะเลยแน่นอนครับเรื่องตัวเจ็บทั้งด้านหน้าทั้งหลังบ้างนะลุกอาลิ่งแล้ว
เดี๋ยว นี่ ลงไปสิ
ต่อให้ไม่ใช่ลุกอาลิ่งก็เวียนเข้าเวียนออกแหละนะครับจนกระทั่งต้องใช้ตัวผู้เล่นอายุน้อยๆ
ครับใช่
อันนี้ผม
หลายต่อหลายคนนะฮะ
ก็แน่นอนครับเพราะว่า
เป็นเงาอยู่
ก็คงต้องยอมรับว่า วิธีการของเบียลซ่าจะเป็นฟุตบอลที่ดูอาจจะเป็น มิติเดียวค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็อยู่ที่เกมรุกของพวกเขาจะทำงานได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเราก็เห็นลีดเสียประตูเยอะแต่ก็อาจจะเอาตัวเล่นเจ็บทำประตูได้มากกว่าในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่า
ผมเกลียดแล้วคณะ
เมื่อขาดศูนย์หน้าอย่างแพทริกแบมฟอร์ดไปแล้วก็ไม่ได้มีตัวไหล่ที่สามารถมาทดแทนได้แต่แรกนะครับการเอาแจ็คแฮร์ริสันหรือจอห์นเจมส์ไปเล่นศูนย์หน้าก็เห็นชัดว่ายังไม่สามารถจะทดแทนบทบาท
บี ไอเกตอนนี้มันมีแมงสาบผมเพิ่งเล่นมาแต่
ที่ ตัวหลัก เป็น ตัวนำใน
เป็นแมปที่
การเป็นศูนย์หน้าแล้วก็สามารถ
คล้ายๆกับแมปอื่น ที่เราไม่เคยเล่นเลย
การ นะครับราฟินญาค่อนข้างเยอะนะครับแต่นั่นก็หมายความว่าพอลีดไม่ได้มีเกมรุกที่ดีเหมือนเดิมนะครับ
สกิลวีสกิลวีเดี๋ยวฮัลโหล
มันก็มาเปิดแผลในเกมรับที่มีปัญหามาตลอดทั้งการป้องกันทั้ง open play และ
ฮัลโหลสกิลวีโอ้ชาร์จอยู่นี่ผมลืม โอเคบายบาย
set play ซึ่งเป็นจุดอ่อนของพวกเขาด้วยนะครับนั่นก็เลยเป็นฤดูกาลที่ดูยากอยู่เหมือนกันนะครับหลังจาก เวลา
เออไป
พวกตัวหลักๆก็กลับมาอีก
อยู่ไหนอ่ะ
2-3 สัปดาห์ครับ
ขอไปเลย
พูดถึงราฟินญาก็ต้องย้อนกลับไปที่
แต่เอ็งขอถูกคนแล้วแต่ฉันไม่ให้นายหรอก
ถ้าไม่มีราฟินญาซึ่งราฟินญาคือทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีราฟินีญา
โง่ ก็เล่นเดี๋ยวม หน้าผมเป็นจุดๆๆแบบเนี้ย
ด้านหน้า ทำยังไงดีล่ะครับอย่างเงี้ย
ก็ถึง ได้ ตินยานี่แทบจะเกือบทุกจุดนะครับที่ลีดทุ่มเทนะครับเกมแล้วก็ยิงเองแล้ว
ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทุย
ร่วมกับเรื่องของการ สั่ง
ถูกคนละ
พวกเรื่องฟาวล์เรื่องเซตพีซอย่างนี้ด้วยนะครับที่ขึ้นมากรอบ
เอ็งรู้ไหม
ของลีดตรงนี้หายไปเนี่ยงานหนักแน่นะครับเพราะว่า
แต่ผมขออันนี้ก่อนนะ
อย่างที่ทราบกันดีว่าแอฟริกันเตอร์
เอ้ยเดียด
ต้องกลับมาด้วยนะครับแล้วมันมี
พี่เดี๋ยวผมขอไปก่อนนะพี่
ด้วยนะครับราฟินญาป่วยแล้วอย่างโรดิโก้ ก็ไปเจ็บอีกครับกลายเป็นว่าลีดจะขาด นักเตะที่มีมิติในการเล่นเนี่ย
มาแล้วหยิบบอด
ครึ่งหนึ่งนะครับแม้ว่า
หยิบบอด
แดเนียลเจมส์อยู่แต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันครับว่า
เตรียมตัวตายอ่ะ
เป็นปีกหรือว่าเป็นตัวรุกในแบบคนละสไตล์ครับคือ
เดี๋ยว
คาดไม่ถึงเยอะแล้วก็เป็นคนที่หาโอกาสยิงเก่งมากนะแต่ละเกมนี่จะมีโอกาสยิงสัก4 ครั้ง 5 ครั้งนะเข้ากรอบออกซ้ายอยู่ตลอดนะครับแต่
ใช่คือ เราเห็นเ
ตรงนี้พอหายไปเนี่ย
งาของมัน เงาของโลกนี้
ก็จะยิ่งเสีย
ซึ่งมันเป็น
ความเร็วในการประกอบ
เงาที่โคตรโหด
ก็ถือว่าเป็นเด่นแล้วก็ เรื่องของการเข้ากรอบด้วยนะครับที่ก็ทำให้กองหลังคู่ต่อสู้จับทางยากทีเดียว
ถ้าเกิดผมเข้าเร็ว นี่ตายตายสิผมรอเองอยู่นะ
เอ๊ะ ราฟินญาไม่มีโรดิโก้ก็มีอันนั้นถามถึงแดเนียลเจมส์หน่อยแล้วกันนะฮะอย่างนี้ก็
ผมรออยู่นะเฮ้ย
เจมส์ก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญแล้วถ้าอย่าง
ตายตาย
ก็จริงๆ ถ้าดูตั้งแต่เขาย้ายมาค่าตัวก็อาจจะไม่น้อยเลยนะครับ แต่ว่า
ตายตายซะเองอ่ะ
คือแต่ละสัมผัสก็คงได้เตะได้
ตาย
ในช่วงที่ผ่านมา คือคนมองว่าจริงๆน่าจะเหมาะกับวิธีการของเบียลซ่าซึ่งมีบอลยาวเยอะ
เดี๋ ยวก่อนเดี๋ยว
เร็วได้แต่ว่า
กินลูกขนุนเลย
ก็อาจจะเป็นแค่ในลีกของเจมส์ได้เห็นนะครับ แล้วก็ อาจจะ
เดี๋ยวรอเฮ้ยพี่ใจเย็นก่อน
อาจจะไม่เข้ามาให้
พี่
ที่พอไม่มีราฟิน ญาแล้วแน่นอน
no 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 not that
ว่า ทั้งเจมส์และฮาริสันคงต้องเป็น
ไม่ใช่อย่าออกมาตามสิ
ที่จะต้อง พาบอลลากเลี้ยวไปนะครับ แล้วก็ทางเบียลซ่าเลือกส่งศูนย์หน้าแท้ๆเป็นโคฮา
เดี๋ยวผมขอลองรีโหลด
เป็นเป้าได้นะครับก็อยู่ที่ว่า
เกมนี้
เจมส์จะช่วยเปิดบอลทำแอสซิสต์ให้เกิดประตูได้หรือไม่
มาแล้ว
นะครับของทั้งสองทีม
ระเบิดเวลาตุ่ม
สเปอร์แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับช่วงโค้งสุดท้ายครับของการพรีวิวครับดูคาดการณ์ก่อนเกมครับว่าคู่แข่งรับเชิญอย่างเราจะดูค่าคาดการณ์อย่างไรฮะ
ตายแล้ว ที่สี่แล้วพี่ไม่มีครับเจอกันใหม่ EP 2บ๊ายบาย